สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กิจเพิ่งหัดเล่นเพลงคลาสสิกได้เพลงหนึ่งนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ ถ้ามัวแต่ท้อคงไม่รู้จักคำว่าเริ่มต้นใหม่ กริดน่ะ จะทำให้ใครเห็นว่าเครื่องดนตรีชิ้นใหญ่ๆชิ้นนี้ที่ไม่มีใครสนใจ มองว่าเชยบ้างฟังไม่รู้เรื่องบ้าง จริงๆ มันมีเสน่ห์มากกว่าที่คุณคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลองมาฟังเพลงนี้กันดูนะครับ ขอบคุณทุกแรงผลักดันจริงๆ ที่ทำให้กิจรู้ว่าการเล่นดนตรีนอกจากใจรักแล้ว ต้องมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ ต้องกล้าและที่สำคัญต้องเริ่มทำทันที บัณฑิต อึ้งรังสีกล่าวไว้ว่าความจริงแล้วดนตรีคลาสสิกไม่ได้ยากต่อการเข้าถึงเลย เพียงแต่คุณอย่าใช้แค่หูฟัง ต้องใช้ใจฟังด้วย แล้วคุณจะรักมันเหมือนที่ผมรักเสียงเชลโล
DutchMill 4in1 Micro Active ประโยชน์ทันทีที่ผลักดันให้ทุกความฝันเริ่มต้น
คำถามประจำสัปดาห์ที่ 4 ตอนความฝันอยากเป็นนักดนตรี น้องกริชจัดการกับความท้อแท้ที่เกิดขึ้นอย่างไร A ไม่ท้อแท้เริ่มต้นใหม่ มุ่งมั่นที่จะเล่นเชลโล่เหมือนเดิม B เปลี่ยนความตั้งใจเล่นกีตาร์ตามกระแสนิยม